มาแล้วครับตู้บลูทูธที่ทุกคนรอคอยครับใช้งานได้สองระบบไฟบ้านก็ได้แบตเตอรี่ก็ได้ครับมาชมกันว่าความพิเศษของตู้นี้คืออะไรครับผมครับ ความพิเศษครับตอนแรกครับเห็นไหมครับเราดีไซน์ครับความสวยงามไม่ว่าจะเป็นครับเอกลักษณ์เอกซาวครับ port ลมหน้าครับนี่จะไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาแต่เริ่มต้นทำตู้บลูทูธแล้วครับแล้วก็ใบนี้มีความพิเศษยังไงครับนี่ด้านข้างเห็นไหมครับมีหูจับให้ด้วยครับนี่เพราะว่าตู้ใบนี้มันก็ถือว่าหนักพอสมควรครับหนักกว่าตู้ ดี ไอ ส่วนใหญ่มากเพราะว่าข้างในตู้มีทั้งแบตทั้ง switching ครับผมครับแล้วก็ข้างบนครับฟังก์ชันการทำงานก็เหมือนตู้บลูทูธทั่วไปครับแต่ความเด่นความแจ๋วคืออะไรครับความเด่นความแจ๋วเขาสามารถเสียบไฟสองร้อยสิบเปิดได้ด้วยครับผมทำไมถึงมีรุ่นนี้ขึ้นมาครับผมครับชาร์จแบตเตอรี่เปิดด้วยกับเสียบไฟตรงเปิดด้วยอันไหนมันดีกว่ากันครับมันก็ดีแตกต่างกันครับอย่างตัวนี้ถ้าเสียบไฟตรงครับมันก็ได้พลังงานที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเปิดแรงได้ครับการชาร์จแบตครับผมหนึ่งอย่างครับเราต้องเลือกโหมดให้ถูกครับนี่ครับตรงนี้ถ้าจะใช้ระบบแบตเตอรี่และชาร์จระบบแบตเตอรี่ครับกดลงข้างล่างครับนี่ก็เป็นระบบแบตเตอรี่เข้าทันทีเลยครับเห็นไหมไฟติดเรียบร้อยแล้วครับผมครับทีนี้การชาร์จแบตเตอรี่ก็ชาร์จจากข้างบนครับผมครับไฟก็จะเข้าแบตเตอรี่ก็สามารถเปิดได้เลยครับผมออกนอกพื้นที่ก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับใครอยากเปิดแบบยาวๆแบบไม่ปิดก็เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดระบบไฟฟ้าครับก็สามารถเสียบตัวนี้เข้าไฟสองร้อยสิบได้เลยครับผมครับทำไมถึงเสียบได้ในตู้จะมี switching หนึ่งตัวแปลงไฟจากสองร้อยสิบครับให้เป็นสองโวลต์ครับผมในตู้ก็มี step up อีกครับเพื่อ up ไฟประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโวลต์เพื่อได้เสียงที่แน่นและส่งพลังมากขึ้นสำหรับชุดนี้ครับรีวิวตั้งนานครับจะได้บอกราคาเลยครับชุดนี้ก็ถือว่าราคาสูงขึ้นมาอีกว่ามันเป็นไฟสองระบบทั้ง switching ด้วยทั้งแบตด้วยครับราคาเลยกระโดดมา เก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับตัวนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับไปเราทดสอบเสียงครับผมคุณครับผม
ที่เพลงใหม่เพลงเก่าฉันจีเล่าให้แกฟังเพลงโคราชไม่เด่นไม่ดังแต่ก็มาฟังกันเบิ่งปะไร อะเบิ่งปะไรดึงปะไรดึงปะไร อะดึงปะไรดึงปะไรดึงปะไร